ขอให้ผลบุญที่สั่งสมมาทำให้หนูตีอาวุธติดด้วยเถิด ขอให้บวก10เป็นบวก5ได้ด้วยเถิด85ทีแล้วเหนื่อยเหลือเกิน สาธุรองเอก
ตีโต๊ะเลยตีโต๊ะให้อาตีโต๊ะ
ไม่เหลือแล้ว93ปะ93ทีแล้วปะ ยังไม่หมดเหรอ93แล้วครับเมื่อกี้ตี2ที บูชาใครทั้งนั้นแล้วตอนเนี้ย